ฟังก่อนท่านทั้งหลายหญิงและชายผู้มาฟัง จงได้เอาใจตั้งมารับฟังคำบรรยายสารคามงามกระเดืองสมเป็นเมืองแห่งพระธรรม ผ้าไหม ก็เลิศล้ำวัฒนธรรมก็เรื่องเรือ ใครใคร ก็นับถือนะนั่นคือพระธาตุนาดูน พุทธชาติไม่เสื่อมสูญธาตุนาดูนเป็นศูนย์รวม บ้านเมืองก็ร่มเย็นไม่ทุกข์เข็นในผองภัย จนเงินไม่จนใจมีงานได้ช่วยกันทำ ใส่ใจ ในพระพุทธสิ่งสูงสุดในพระธรรม พระสงฆ์ก็เลิศล้ำวัฒนธรรมนำความดี เป็นเมืองตะกาศิลา การศึกษา ก็มักมี ถิ่นฐานของความดี สมกับชื่อสารคาม ข้าวกาเขียวคากี เรายินดีกันทุกนามสารคามแสนอุดม เห็ดละโงกและเห็ดไข่ ดอกใหญ่ๆน่านิยม ดอกกระเจียวก็น่าชม คนนิยมนำไปกิน เยี่ยมแย่แย่เย็นแย่ ก็ฉันแว ขึ้นบนเฮือน ชมดาวและชมเดือน
โอ้ย นามเจิญ กูกะละแม่นนอนางลากะละแม่นสาวเอ้ยที่ได้จับกะละแม่ละเก้ากำกันหน้าใจนี่ละพะหน้าของมันผักผ่อนกะละแม่ละผลแบ่งกันบุญไว้กะละแม่ละเมืองบ้านกันบ่มีท่านกะละแม่ละเอาส่วนกันคนฟังเดือหลายอะไรบาทบอนดอกหาเด้อกะละแม่นลำเหนียววังเสียงลมกะละแม่ละที่ต้องกันก็ดังกะละแม่ละปิดไปนางไอเห็นกะละแม่นอยากได้อยากได้ผู้อยากได้อยากได้ที่ไปได้ทาลำยังงานลันนาละนวลนาอยู่เขาคงเป็นวงช่วยรวยผู้สาวช่วยกับบ่มีเงินใส่ลุงไปไทยก็ไปเป็นแม่จ้างกันนี้เป็นนางหมูน้อยกันนี้เป็นนางหมูน้อย กะละแม่ละเที่ยวบ้านกันนางลากะละแม่นไหลแยงจังละวะเดชกะละแม่ละทงแจงกะหอกดอนกะละแม่ละเขียนขอมันเกาะแขนกะละแม่นขอคำขันไทยตามกะละแม่นลำนิ้วฟังเสียงลมกะละแม่ละทิ้วตองกันก่อนดังกะละแม่ละบินไปร้างไอเห็นกะละแม่ละอยากได้ อยากได้ผู้อยากได้อยากได้ที่ไปไว้ทาลำแยงนานล้านนาละนวลนานำรุ่นดงไหลลงวังใหญ่ก็ไหลลงโฮมอุบลเอ้ยไหลลงโฮมอุบลเอ้ย กูกะละแม่นนอนางลากะละแม่นสาวเอ้ยสีได้จับกะละแม่น
อ่ะเด็กมันเรียบร้อยไหมล่ะนั่งแบบนี้ ธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
อ่าอีหลาอ่านกันจ้ะ อ่าลองอ่านลองอ่านแล้วเข้ากล้องอ่าน
ขณะนี้เวลาสิบสี่นาฬิกา
อ่านก่อนสี่อ่านะคะ อ่านักเรียนอ่าน
สามสิบนาที
อ่าช่วยกันลูกเห็นโครง
หมดเวลาเรียนภาค
เขา หนักเอาเบาสู้ นอนหลับไม่รู้ นอนคูไม่เห็น ขี่ล้อตาช้าง หางล้อตาลิง น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาไต เหลือสอง ยังไงอะ
<laughs> กูกะละแม่นนอนางลากะละแม่นละสาวเอ้ยจังละว่าเจ้ากะละแม่นตุงลงฝนตกหุ่งกะละแม่นละใบบัวกันแม่นงัวกะละแม่นละกินแล้วงัวก็เรากะละแม่นละหนีกันแม่นหมีกะละแม่นละกินแล้วหมีก็เรากะละแม่นละจากกันแม่นนากะละแม่น